เพรียวเพรียว
ใส่หน่อยเจนทแมนกันหน่อย เจนทแมนหน่อย
อ๋อ
เสียวเสียวเสียว
ได้อ่ะหก หก
อะไรอีกอะ
เสียวเสียว
อะไรอีกอะ
พอละ เล่นเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวพี่จะชาวแบบว่า อะไรคะ
เป็นไรคะ
พี่โป้งผมว่าน้องชอบแอบชอบผมเขา
ฮะ ใช่ เสียเพียวชาวตลอด
อะไรมาผมตลอดเลยเนี่ยเบื่อ่มาก
ใช
อ่
เลย
ชอบอ่ะ
ะชอบ
ครับผมนะฮะ
เอาเป็นว่าทางนี้มาลองดูทีมชาติอิตาลีก่อนดีกว่าฮะแม่
ค่ะ
ครับผม
หมอฮะ
ค่ะ
ผู้จัดการทีมของเขาก็คืออันโตนิโอคาบรินีนะครับอิตาลี
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปกันทางอิตาลีเลยนะครับวันนี้เยอะหน่อย6
เป็นไงครับ
ได้ค่ะ
ทีม
ไป
วันนี้นะคนนี้เขาเกิดวันที่8ตุลาคมนะคะอยู่ที่ราศีกัน
ครับ ยังไงฮะ
ครับ
มาดูบ้านค่ะการงานของเขาเนี่ยดวงดาวส่งผลให้เกิดการก้าวไปสู่แบบว่าจุดที่ดีกว่าเดิม
ถูกต้อง
โอ้โห
อ๋อมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วย
แล้วก็ ผู้ใหญ่
ถูกต้อง
จำได้นะครับผมผู้ใหญ่นะฮะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี
ใช่เพราะว่าอย่างอิตาลีเนี่ยเคยเข้าชิงกับเยอรมันนะฮะก็แพ้
ใช่แล้ว อืม
2-0 อันนี้จะไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมอาจจะชนะก็ได้ครับแล้วด้านความรักเป็นไงครับ
ความรักนะคะปัญหาเรื่องของเวลาค่ะทำให้คนที่แบบมีคู่เนี่ยจะเจอกันน้อยลงนะคะ
อืม
ครับ
คนโสดก็ยังไม่มีข่าวดีใดๆเลยก็ต้องแบบว่ารอจังหวะกันต่อไป
อ่ะเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของเวลาอย่างการนัดซ้อมอะไรเงี้ยก็ต้องแบ่งเวลาให้นักเตะไปหาครอบครัวจะได้มี
ใช่
ถูกต้อง
กำลังใจครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมการเงินนะการ
ด้านการเงินครับ
การเงินนะคะระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะรวมถึงรายจ่ายต่างๆอย่างเช่นนักเตะอาจจะโดนเบี้ยวค่าตัว
เงินฮะ
โอ้โห
ตรงนี้
ใช่
อันนี้ไม่มีพลังยิงเลย
ใช
ใช่
ครับ
่
นะครับต้องอัดฉีดดีๆสุขภาพนะจ๊ะ
ผม
สุขภาพถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะโรคภัยไข้เจ็บก็แบบว่ามีการรักษาที่ดีขึ้น
ถูกโรค ถูกหมอ
ใช
คือเรียกว่ามีหมอประจำทีมคนใหม่แล้วแบบเก่งมาก
่
ถูก
อ่ะมา
ต้องค่ะ
นะครับ
ดูทางทีมชาติสวีเดนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งพี่เปียก็ดูแลอยู่นะฮะ
ฮะ
พี่เปียซัดดัด
สัดดาบนะครับผมตรงนี้
พี่เปียชักดาบ
นะครับผม
โอ้โหนี่ไม่เล่นด้วยแล้วแชร์
ใช่ฮะพี่ไม่ไหวอะเปียชักดาบแล้วปีมือแรกด้วยนะ
ตาย โห
ถ้ามือบวยยังโอเค
พี่รู้สึกได้เลยว่าพี่เป็นเท้า
โอ้ยคนลาวเหรอครับผมตรงนี้
เท้าไก่หน้าผากเลยอะ
นะอ่ะเป็นไงบ้างสำหรับพี่เปียของเขา
ค่ะเกิดวันที่
ครับ
13 กุมภาพันธ์นะคะที่ราศีกุมค่ะด้านการงานเขา
ครับ
โดดเด่นไหม
นะคะมีความโดดเด่นมากเลย
โอ
นี่พี่เปีย
้
แต่ว่าต้องระวังปัญหากับลูกน้องบริวารนะคะจะแบบว่า
สวีเดน
อ๋อ
ลูกน้องชอบสร้างความวุ่นวายมาให้ตลอดใช
งองแงงงองแงง เรีย่กซ้อมก็ไม่ซ้อม
ถูกต้อง
ใช่
วางแผนก็ไม่เล่นตามแผน
ใช่
ครับ
ด้านความรักครับ
แล้ว ความรักนะคะคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกสเปคถูกใจเลยนะส่วนคนมีคู่เนี่ยต้องระวังความแบบว่ามีเสน่ห์ของตัวเองจะทำให้เกิดแบบว่าปัญหามือที่สาม
อ่ะก็ถือว่าความรักของ
แน่นอน
ใช
ทีมดวง่นี้นี่ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ
ถูกต้องค่ะ
มาทางด้านของการเงินครับ
การเงินนะคะรายจ่ายจะลดลงแล้วก็แต่ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าแบบซื้อของแพงๆซื้อของเยอะๆอย่างนี้
ครับอย่าฟุ่มเฟือย
แถมหนี้สินเพิ่มเติมใช่
อย่าฟุ่มเฟือย
นะครับผมสุขภาพนะจ๊ะ
สุขภาพนะคะอาการระบบทางเดินหายใจระวังด้วยจะเป็นปัญหา
ครับผม
อ๋อ คือป่วยเป็นหวัดไงเพราะว่าเขาก็ไปเตะกันที่เนี่ยประเทศเจ้าภาพก็
ใช่
สวีเดน
คือที่สวีเดน
ครับ
หนาวอากาศหนาวหรือเปล่า
นะฮะ โอเคใช่
มีแกะ ครับผม
ค่ะ
ครับผมแพ้ขนแกะ
ฮะ ครับ
อ่ะหลังจากที่อิตาลีไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สวีเดนแล้วนะซึ่งเป็นทีมชาติเลยนะฮะ
อ่า
ครับผมเป็นเจ้าภาพด้วย
ต่อมา เป็นเจ้าภาพด้วยต่อมาที่เนเธอร์แลนด์ครับ
มาที่ หรือว่าฮอลแลนด์ผู้จัดการทีมฮอลแลนด์เป็นไงบ้างครับ
ครับผม โรเจอร์เรดเนอร์
เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะที่ราศีมังกรนะคะด้าน
ครับ
ครับ
การงานของเขาเนี่ยจะบอกว่าถึงแม้ว่างานเขาลุล่วงไปแล้ว แต่ว่าจะมีความกังวลเกิดขึ้นทีหลัง
อ
อ๋อยังไงฮะ
อันนี้ต้องระวังนะคะ
๋อ คือแมตช์ที่มันผ่านมาเนี่ยต้องทิ้งเลย
อืม
เรียกว่า
อ๋อไปคิดเล็กคิดน้อย
ใช่สกอร์นี่ทิ้งก่อนแล้วเอาแมตช์นี้เลย
อืม
บางทีไปจำแผนเก่าๆที่ฝั่งตรงข้ามเล่นเนี่ยมาแมตช์นี้เขาอาจเปลี่ยนแผนก็ได้เ
ครับ เขาเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
พราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปยึดติดกับแผนเก่า
ครับ ครับความรักล่ะครับ
ค่ะ ความรักนะคะ ความเบื่อหน่ายจะบั่นทอนความสัมพันธ์นะคะ คนมีคู่ก็ต้องหมั่นสร้างสีสันนะคะ คนโสดก็ชีวิตจะวุ่นวายจะบอกว่าความในทีมอาจจะแบบว่าปองดองกันนิดนึงหรือ
อืม อ
ครับผืม
เปล่า พากันไปกินข้าวบ้างจากเหนื่อยเตะบอลมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ม เออ
หรือไม่ก็พาไปทำกิจกรรมที่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช
ใช่
นะครับผม
่
ชาบู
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 ใช่
สุกี้สุกี้
ใช่ครับ
ครับผมตรงนี้แยกน้ำจิ้ม
ด้านการเงินล่ะครับ
ครับผม
การเงินนะคะ มีเกณฑ์รายจ่ายเยอะมากๆเลยอะทั้งการลงทุนในธุรกิจที่ไม่ถนัดด้วยทำไปก็เสียเปล่าไปฟรีเลย
เออ
ตรงนี้ตีรถเปล่านะ
ใช่
ใช่
สุขภาพแล้วลูก
สุขภาพนะคะก็
ต้องระวังนิดนึงนะเห็นเขาบอกนะ
ระวังเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องสายตาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบว่า
นี่ไง
โอเค
ใช่ก็
นะ
ค่ะ
เรียกว่าไปต่างถิ่นต่างแดนต้องระวังอาหารนิดนึง
ครับผม ครับผมนะฮะ
ใช
นะครับ
่
มากันด้านของทีมนอร์เวย์กันบ้างผู้จัดการคืออีเวนเฟเรลุสครับ
ค่ะ
ยังไงครับอีแวน
เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะอยู่ที่ราศีเมถุนนะคะ
ราศีเมถุนนะฮะ
ครับ
ด้านการงานของเขานะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็จะถูกจับตาแบบว่าตรวจตาตรวจสอบเสมอว่าแบบเธอทำอะไรผิดมาหรือเปล่า คือง่ายๆโดนกลั่นแกล้งโดนอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเรียก
ตรง
จาก
ว่า
นี้
คู่แข่งบ้างจากใครบ้าง
มีคลื่นใต้น้ำในทีมชาตินอร์เวย์แล้วถ้ามองอย่างนี้นะครับด้านความรักแล้วครับแม่
ครับ นะฮะตรงนี้
ความรักนะคะ
หมอ
คนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ส่วนคนมีคู่เนี่ยต้องระวังความรักครั้งเก่าอะไรอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงคนที่ออกไปแล้วของสโมสร
นี่ไง
ถูกต้อง
หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ออกไปไม่ได้อยู่แต่ว่ายังมีผลกระทบอยู่ก็มาทำให้แบบรังควานนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
อาจจะมาแสดงนะฮะความคิดเห็น
ใช
นะทัศนคติว่าควรเล่นแบบนี้แบบนั้นบางทีก็ต้องฟังดีๆนะ
่ คือปวดหัว
ใช่
ด้านการเงินครับผม
ครับ
การเงินนะคะ จะมีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ บวกกับเกณฑ์ดวงโชคชะตาโชคลาภของเขาเนี่ยแบบเรื่องเงินในโดดเด่นมาก
โอ
โอ้
เลยนะ
้ถือว่าเงินดีก็ยังมี
นะดีเรื่องเงินนะ
ใช่ค่ะ
ภาษีนะ
นะครับผม
สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าเจอตังค์ครับ
ใช่ครับผม
ถูกต้องค่ะ
ด้านสุขภาพครับ
สุขภาพฮะ
สุขภาพนะคะ ก็ต้องระวังการขับรถนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อาจจะทำให้แบบว่ามีการผ่าตัดเป็นแบบเผลอไส้ติ่งอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะฉะนั้น้แล้วผู้จัดการทีมไม่ควรกินฝรั่ง
โอ ใช่
ครับผมเพราะว่าฝรั่งมันจะทำให้เกิดไส้ติ่งได้
อ๋อฝรั่งเม็ดเยอะ
เม็ด
ก็มากินไทยดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมฮะตรงนี้อะไรนะฮะ
อ่ะต่อมากินไทยเอาเข้าไป
กินไทย ไงครับกินไทยนี่ไง
ก็ไม่ให้กินฝรั่งไง
อ๋
อ๋อครับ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 
อ่
อ
โอเค
า
มาทีมชาติรัสเซียกันบ้างดีกว่านะ
โอเค
ค่ะ
ครับนั่นคือฟาริดเบนติตี้ครับผม
ค่ะเกิดวันที่ 16 มกราคม
กินไทยไงกินไทย
กินไทย แตงไทยเหรอ
พอแล้ว
ครับผม
ฮะ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เกิดวันที่ 16 มกราคมนะคะที่ราศีมังกร
ครับอะไรนะมกราคม
โหโคตรโหดเลยอ่ะ โห
ไม่ไหวแล้วนะ
เออ
พี่ไม่ไหวแล้วนะ
ขอให้เป็นมักกะลาได้ไหม
เออ
น้องมามกกะลาอะไรบ้าเปล่า
สวัสดีค่ะเพียวๆนะคะเกิดเดือนมกราคมค่ะ
ครับผม ใช่นี่ทางใต้สะเทือนเลยเนี่ยครับผมเพราะกะลาเยอะ
หนู นี่หนูไม่ได้ใส่เหล็กจัดฟันหนูพูดชัดขึ้นแล้วนะ
ครับผม
มกราอ๋อนี่จัดฟัน
มกมุมก
นะ
มกรา
มกราก่อนมกรา
มักอะไรนะ
มกราคม
เออ
โอเค
คนอะไร
นะครับ
โอ๊ย
แล้วเวลาไปเซเว่นสั่งสมบัติสั่งไส้กรอกยาวๆกินสั่งอะไร
สมูกี้ไบ
เอาเข้าไปไว้
มกราคม
ครับผม
มกราคมนะ
ด้านการงานของเขานะคะว่าถึงแม้การงานของเขาจะ
โอเค
จะมกพี่ไหม
ลุล่วงไปแล้ว
ครับผมอะไร
หนูพูดไม่ชัดตรงไหน
การงานดีไหมงานลุล่วงดีไหม
รู้เรื่องไปดีแต่ว่าอาจจะมีแบบ
รู้เรื่องดีด้วย
ครับผม
กูไม่คุยกับมัน
รู้ล่วงครับไม่รู้ล่วง
รู้ล่วงไม่ใช่รู้เรื่อง
ฮะ ครับผมอันนี้พูดพี่แอนนาเลยการงานไม่จะรู้ล่วงไปแล้ว
โอ้ย การงานรู้เรื่องเหรออ๋อแต่จะมีความวิตกกังวล
รู้ล่วงครับผม ฮะ
ใช
ใช่
วิ่ตกกังวล
โอ๊ย
กวัก
จะเกิดขึ้นเรื่อยๆอาจจะพวกไม่ค่อยถ่วงพวกไม่ค่อยออดนะครับผม
โอ้นี่แอนนาสิงร่างอยู่เนี่ยวันนี้
ความรักเป็นไงน้อง
ความรัก
หนูพูดไม่ค่อยชัดความรักนะคะจะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็บั่นทอนความสัมพันธ์นะคะก็พยายามแล้วกันแบบสร้างความแบบอะไรให้มีสีสันนิดนึง
นะฮะก็เรียกได้ว่าเติมความหวานให้แก่กัน
ใช
ใช่การ
การเงินละฮะ
่
เงิน
การเงินนะคะมีเกณฑ์รายได้เยอะมากค่ะแต่ว่า
รายจ่าย จูนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยสะกิด
อันนี้พี่ได้ฮาแหละพี่ชอบเพราะว่ามันฮา
ใช่ถูกต้อง
กำลังนึกถึงตัวเองไงรายได้เยอะมาก
อ๋ออะไร
รายจ่ายของเขาเนี่ยเยอะมาก
ขอบอกว่าเนี่ยสวยและรวยมาก
นะ มีโชว์ทรัพย์สินกันระห่ว่าง
ใช
ไม่พอ
วันด้วย
เอาอีกหนูว่างอยู่คิวว่างอยู่นะคะ
อ่ะคือมีรายจ่ายเยอะมาก
จะบอกว่า รายจ่ายเยอะมากแล้วก็การลงทุนธุรกิจของเขาเนี่ยทำไปก็เสียเขาไม่ถนัดเนี่ย
โอ้โดนหลอกเสีย
โอเค
ใช
กันฟรี่
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนี่มีแต่ลบกับลบนะ
ถูกต้องสุขภาพก็ระวังเรื่อง
สุขภาพอ่ะ
อาการทางสายตาอยู่ดีตากระตุกอยู่ดีเจ็บตาอะไรอย่างนี้
ครับผมบางทีก็ชอบไปปิ้งใส่เขาระวังจะเดินอะไรกลับมา
ใช่เนี่ยคือปัญหาสายตา
ถูกนะครับผม
ครับผมแฟนให้มาทำอะไรเอานะครับ
ถูกนะฮะ
อ่ะมาที่ทีมชาติสเปนบ้านผู้จัดการทีมก็คืออิกนาซิโอนะฮะเวเรต้าครับ
ค่ะ
ครับผมยังไงบ้าง
ผม
เกิดวันที่
ฮะ
24 กรกฎาคมอยู่ที่ราศีกรกฎ
แม่ กรกฎานี่เน้นเลย
เน้น
กรกฎา
ครับผม
มันไม่เหมือนมกรานะคะ ด้านการงาน
ช่วยด้วย
ครับผม คือไหมฮะ
ด้านการงานของเขานะคะจะได้รับข่าวดีจะ
คืออะไร
สวนมะพร้าว
มีโอกาสได้แสดงฝีมือ
มกราครับผม ตรงนี้มาต่อ
มะพร้าวชัย
มา
การงาน
ฟังการงานของเขานะคะจะได้รับข่าวดีแล้วก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือให้ทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายเห็นด้วยถือว่า
อ๋อ
ครับ
ก็เรียกว่านำทีมได้ดีนะฮะดวงช่วงนี้นะฮะ
สุดยอด ใช่
ฉายแสง
ฉายแสงความรักอ่ะ
ถูกต้องค่ะ ความรักนะคะคนโสดจะมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะส่วนคนมีคู่เนี่ยยังประคับประคองความรักไปได้
โอ้ประหยัด
ครับ
มีความสุขอยู่กับตัวเอง
ถ้าโกรธงอนกันก็มีโอกาสได้เข้าใจกันเหมือนคนในทีมอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อนการเตะบอลแบบมึงไม่ส่งให้กูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋อหมายถึงมี
ใช่
อ
การเคืองกัน
ใช่ก็จะมีการปรับตัวเข้าหากันได้
หงุดหงิด ด้านการเงินครับการเงิน
ตรงนี้
การเงินจะมีรายได้พิเศษเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็รายจ่ายก็จะลดลงถือว่าเป็นเรื่องดี
โอ้เยี่ยมสุขภาพครับ
เยี่ยมครับสุภาพฮะ
สุขภาพนะคะต้องระวังอาการปวดหัวตัวร้อนจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
โอ
โอเค
จะซ้อมเตะบอลตากแดดอะไรเงี้ย
้ อ๋อ
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วซ้อมอาจจะเจออากาศเปลี่ยนบ้างเหนื่อยบ้างก็ต้องพักผ่อนให้
ใช่
ค่ะ
เพียงพอ
อ่ะโอ
ใช่
นะฮะครับผมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง6
เคนะครับ
ค่ะ
ทีม
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าวงล้อโชคชะตาจะออกทางใครอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นหน้าพี่โป้ง แล้วก็เป็นทีม
อิตาลีสวีเดนฮอลแลนด์
อิตาลีสวีเดน ฮอลแลนด์ถือว่าคุณเชาโดนบูชายัญ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทีมคุณเชาอาจลูกศรชี้ที่ชาวที่นอร์เวย์ที่ฝรั่งเศสที่รัสเซียผมโดนบูชายัญ
ถูกต้อง
ค่ะ
สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับดูซิว่าทางรายการ Sport เซียมซี ของเราจะให้ใครเป็นทีมที่1ในทัวร์นาเมนต์นี้ UEFA Women's Euro 2013
13 สักครู่เดียวกับ Sport เซียมซี